ของอะไร ของอะไรวะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะกูงงละ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเพิ่ง ไม่ไหวแล้วผิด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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ให้ดูหรอก
เอาท่องใหม่ดิท่องใหม่ดิ
อ่ะเอาบรรทัดในการถ่ายทอดใหม่
ในการถ่ายทอดศิลปะและท้องถิ่นที่เลี้ยงชื่อกับนานาประเทศ มีอาหารไทยที่แสนอร่อย
ผิดผิดผิดมึงผิดหมดเลยเนี่ยดู
และการ
ในการสื่อเอ้ยในการถ่าย ถ่ายก็ไม่มีในการ
เอ้าก็พูดถูกอ่ะในการถ่ายทอด
นะ ของ ของอะไรเองไม่มีอะประเพณีท้องถิ่นไม่มีไม่ได้พูด
ก็กู แค่ทำผิดป่ะ
ก็มันก็ผิดปะ
ก็ค่อยบอกอะไรป่ะ
บอกแล้วแกเองก็ยังทำผิดปะ
เออ
เออก็เป็นไปไม่ผิดไม่เป็น
ค่ะทุกคนด้วยนะคะอยู่ในช่องกับฉันกับเธออีกแล้วนะคะทุกคน
ก็คุณชี้หลังรถอ่ะ
ไปเลยตาม
ก็เลยจะเดินไปเอา
น้ำวันนั้นอะกินน้ำอะไรวะ
สตรอเบอรี่
จานหายละคนละสิบบาทกูไก่ด้วยสี่คนสี่สิบบาทเหลือสิบบาท
ไม่กินนะ
กินไหม
ไม่
อ๋อกินน้ำอะไรอ่ะ
กินน้ำเขียว
ก็แล้วแต่อ่ะเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยไปแล้ว
น้ำเขียวห้าบาท แต่ไม่ไปเด้อ
กูไก่อยากกินโยเกิร์ตเหมือนกันนะเท่าไหร่
ฝากซื้อด้วยไม่ไป
สิบห้าบาทแล้ว
สิบห้าบาทได้สองอย่าง
เอาใช่เลย
ฝากซื้อด้วยเขาไม่ไปเด้อ
โลโลสตรอเบอรี่ไปไปก็
เขาไม่ไปเด้อ
เอาช็อกโกแลต
สั่ง
เขียว
เอาช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่
น้ำเขียว ห้าบาท
สตรอเบอรี่ ไป ไป
ไปเรื่องของเขาไปทำอะไรสั่งไปยัง
เอาน้ำเขียวสั่งไปแล้วค่ะห้าบาท
บอกสั่งไปยัง
สั่งไปแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวหนูจะท่องละ
ห้าบาท
เอาโต๊ะก่อน เอาเก้าอี้